โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดอฟริกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาแล้วกับคลิป Arena มามันนะฮะ EP ที่ 21 แล้วท่านผู้ชมนะครับก็จะมาพาน้อง โจยูริอเวกนะครับมารีวิวให้ดูกันท่านผู้ชมว่ามันจะเทพซ่าขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าตั้งแต่เข้ามานี่คือทีม speed นี่มาแรงมากๆนะฮะ meta ใหม่กันเลยทีเดียวนะครับเป็นเซตนี้เลยยกเป็นสไปนะครับ <laughs> เขาใช้เอลิเซียกันแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มียังคงใช้สไปกันอยู่ก็จะมาดูแสนยานุภาพอันแสนร้ายกาจนะครับของน้องยูริกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าไปลุยกันเลยนะครับส่วนของนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้นะฮะไปดูกันท้ายคลิปแล้วกันเนาะตอนนี้ไปมันกันก่อนครับ let's go
Am I
แมตช์แรกก็เจอยูริเลยว่ายังไงล่ะ ผมชอบนะครับนางน่ารักมากๆท่านผู้ชม โอ้ยทีม speed เขามีคาม่าครับผมถอดคาม่าไปแล้วนะฮะเพื่อความรวดเร็วในการเปิดก่อนนะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหโดนสวนมาหนึ่งที ทีมนี้ไม่ได้ใส่สถานะมาอ้าวแย่แล้วฮะ ผมใส่มาปุ๊บผมก็โดนเร่ง turn ทิ้งปั๊บท่านผู้ชม รับไปซะทะลุ buff ของเจ้าบรึมเก็บได้หนึ่งครับผมนั่นคือเทโอเกิดขึ้นมาแล้วชุดที่2โอ้ยติดหน้ามืดตามัวไปแล้ว เร่ง turn จากคามาจะไปน้องยูริผมบินไปเลย <laughs> โอ้โหกล้าหาญผม skill ดิ้งกำจัดเอ้ยมันไม่โดนแต่โอ้ยเศร้ามากคุณผู้ชม จะเร่ง turn ในโอ้ไม่โดนโอ้โหไปหมดเลยฮะทีนี้ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> ยูริผมยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ยังไงเราติดโอ้เอามาพลาดไปติดไปให้หมด ไล่เก็บไล่เก็บยูริไม่เกิดแล้วใช่ไหม บังอาจมาก ขามาไปหนึ่ง สับครับผมเกือบตาย โอ้โหแบบนี้ต้องเร่ง turn เป็นไปได้สิกล้าหาญ บังอาจมาก ลาโกยโอ้โหรอด <laughs> เสียวมากคุณผู้ชมเอ้ยมาถึงตายผมเกลี้ยงเลยฮะแถวหน้า ยังดีว่าพี่กล้าหาญนำติดชานะครับมาให้ผมได้ ไปเลยไปต่อ เห็นอลิเซียเขาแล้วก็อยากได้ <laughs> ทำไมไม่มีกับเขาบ้างเลยโอ้มี S ด้วยแฮะอันนี้ยังไม่ใส่ยูรินะครับ เรามาดูกันระหว่าง S กับยูริโอ้โหกล้าหาญผมไปครับตีนะฮะ3เป้าที่ตีแรงที่สุดของฝั่งเขา พร้อมเร่ง3 turn กำจัดให้สิ้นซาก ขามามาถึงเร่ง turn เลยเหรอ เอ้ยยูริผมวอยชิลน่าจะหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ เขามี S เป็นยังไง อลิเซียเขาแข่งไป2นะครับผม เอเซียยิงแบบนี้ผมชิบหายเลยครับโดนเพิ่ม cooldown ด้วยเอ้า อย่างเงี้ยน้องยูริได้ออกแน่นอน skill ปัดหางเข้าไปโอ้โหเก็บได้หนึ่งนะฮะมาโอ้โหหน้าแหกอึสอัสอึสอัส กำจัด เทโอผมรอดนะครับเพราะว่า ไม่ได้ตีสูงสุดนะฮะ หมาแล้วครับ skill cri 4เป้ามันยังไงเล่า เก็บได้ไหมอลิเซียเขาจะกด skill แล้วฮะวีนิด เรียบร้อยยูริผม <laughs> ยังไม่ได้ใช้ skill awake เลย เป่าไปอีกทีเป็นยังไงเล่าอลิเซียน่าจะมาพร้อมกับ skill ulti แน่นอนแต่ว่าไม่เหลือเพื่อนแล้วครับผม โอ้ยังแฮะยังแฮะบางอาจมาตีผมก่อนสับ1สับ2ครับผม รับไปซะ ยังไงเล่า อมตะก็ทะลุ buff เข้าไปยังเลือดเหลือ1ครับเตะไม่เข้านะฮะติดอมตะคุณผู้ชม กลางมาแล้วฮะวอยชิล2ครับกัน debuff 2นะครับแบบนี้ เตะเข้าไหมเนี่ยโอ้โหไม่เข้าฮะติดพอดีครับผม แต่ว่ามีกระพริบมีกระพริบขอเพียงแค่ จะเร่ง turn ทะลุ buff ให้หน่อยก็ไม่ได้ เร่ง turn ครับผมเรียบร้อยฮะ skill awake สับ1สับ2ยังติดอมตะอยู่ oh my god จะอะไรกันนักหนาวะเนี่ย เอ้ยมีเพิ่ม cooldown ชิบหายแล้วครับ ไม่โดนหรอก เตะมาเตะไป รอทะลุ buff cooldown เอ้ยชิบหายแล้วกระพริบเหมือนกันเฮ้ยทำไมตีโดนเอาโดนเอาเลยอ่ะกระพริบแล้วครับทะลุ buff เข้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อมตะ เราได้เร่ง turn ครับผมถ้าติดเบิ้ลก็คือจบกันนะฮะ ลงไปนอนสิเตะที่ หน้าแหกไปเลย น้องกล้าหาญ ยังคงเท่ตลอดกาลนะครับท่านผู้ชม ทำเตรมทำทำทำอุ้ย
Grant me your
ไปต่อสิครับรออะไร
and strength.
นี่ทีมถึกหรือเปล่า รับไปซะ กล้าหาญผมใส่ประดับจุดอ่อนมานะ skill รัวๆดีมากชอบชอบ โอ้โหรับมารับไปไม่โกงรับมามั่งก็ได้ แต่ยังไม่จบหรอกเอาจบไปแล้วหนึ่ง
Well, aren't you noisy?
โอ้ยโดนเข้าไปแล้วครับใบนะฮะไม่ใช่ใบดิพูดผิดเร่ง turn นะใบมัน skill เก่าใช่ไหม สรุปทำอะไรได้บ้างนะเนี่ยเร่ง turn ใช่ไหมแล้วก็อ๋อ fix damage 2,000 ไปจำ skill ตอนยังไม่ awake มาคุณผู้ชม
True form.
สี่เป้าพึกพักพึกพัก อลิเซียเอามาแล้วครับ skill awake จะตายก่อนไหมเนี่ยไม่นะ fix damage ยังไม่ตายนะครับโอ้โห skill cooldown แบบนี้เหลืออันเดียวเท่านั้นได้ใช้แล้วโว้ยไปเลยจิ้งจอกสาวพราวเสน่ห์ fix damage นะครับโอ้ยสุดยอด อ้าวตายไปแล้ว เป่าหนึ่งทีว่าไงเป็นไปไม่ได้กล้าหาญ โอ้ยผมพร้อมเร่ง turn มากจุดนี้ ไม่ตายหรอกพูดเลย ป่าแท้ไม่มีทาง โอ้ยูริยังคงใช้ skill อยู่ฟาดหางเข้าไปครับผมทำให้จะโดนแรงขึ้นอีกเอ้าจับหายชิบหายตายเลย เร่ง turn อีกแต่โอ้เขาฟิตจริงๆท่านผู้ชมให้ตายเถอะ เอาละฮะชิบหายท่านผู้ชม เกียรติยศเข้าไปปับปับแต่โอมันต้องติดชา ติดที่ไหมเรียบร้อยครับผมโอ้โหจุดนี้รอเร่ง turn อย่างเดียวเลยดูดิว่าจะออก skill บน skill ล่างฟาดเข้าไปอีกหนึ่งทีจระเข้ เอา skill บนได้ไหมอยากเร่ง turn เขาอะนะ <laughs> ขอเร่ง turn ได้ไหม ต่อยเข้าไป โอเค มันก็เหลือ skill เดียวแล้วล่ะ <laughs> โอ้ เรียบร้อยยังคงชนะด้วยกล้าหาญหนึ่งหลังนะท่านผู้ชม <laughs> สุดๆไปเลย แทมเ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 ทม ไปต่อไปต่อ
Grant me your serenity and strength.
ยังไงล่ะทีมนี้ เอาเจอทีมถึกครับผมมาลองโอ้โหตีไม่เข้าแฮะมาลองกันหน่อยสิ
Well, aren't you?
ไปแล้วฮะโอ้โหยูริผมเปิดโอ้โห fix damage เข้าไปก่อนนะครับจุดนี้
Aren't you noisy?
โอ้ยโดนมั่ง fix เอ้าตายไปแล้วครับยูริผมเกิดขึ้นมาชีวิตที่2นะฮะยังไม่ได้เล่นเลย ไปแล้วครับซีคริสี่เป้า ขอสักศพได้ไหมพึกพักพึกพัก เก็บได้2ครับผม โอ้โหเกิดมาหมดเลยมีฮิวด้วยชิบหายแล้ว
Restore.
กล้าหาผมไปนะครับตบอย่างนี้โอ้โหโอ้โหคริสอย่างนี้คริสต้องลาก่อยเลยแบบนี้คารินน่าจะชุบนะฮะขึ้นอยู่ว่าชุบตัวไหนจุดนี้ ผมว่าคริสโอ้โหเป็นยูริครับผม รับไปอีกดอกหนึ่งเป็นยังไงเล่า ขอกระแทกอีกทีสุดๆไปเลยโอ้โหซ้ำ skill ต่อครับผมจุดนี้ ตีเข่าอย่างนี้ต้องตีเข่าคารินเอาตายหาเองครับโดนอีวานสะท้อน คารินจุดนี้ไม่โอ้โหชุบชิบหายแล้ว กล้าหาผมไม่อยู่แล้วด้วย ยังไงดีแล้วเนี่ย เกือบวีนแล้วเชียว ไม่เอาเทโออยู่เฉยๆได้ไหม โอ้ ตีเขาไม่เข้าไงประเด็น นี่ตีหรือสกิด ฮิวอีกอีวานเต็มไหมน่ะอ๋อฮิวตัวเองนะฮะจุดนี้ไปแล้วครับยูริทำให้โดนตีแรงอีก 50% ความหวังหมู่บ้านเลยทีเดียวเอ้าตายว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวดิ ชิบหายแล้วครับจุดนี้โอ้โหโดนฟาดเอาตายเกลี้ยงเลยฮะเอาลาก่อยโชคดีจีจี จริงๆถ้าเมื่อกี้ท่านผู้ชมถ้าคารินนะครับถ้ารินผมเนี่ยตีธรรมดาแล้วติด ที่ คารินฝั่งเขานะฮะแล้วติด stun เนี่ยจะจบเลยนะฮะแต่มันไม่ติดไงติดแค่หน้ามืดไงอุตส่าห์ใส่ประดับ stun มาให้เสียใจมาก โอ้โดน ulti มา เพิ่ม cooldown ด้วยนะฮะโอ้โหตีเข้าไปยังได้อยู่ อ่ะฮิวเข้าไปโอเคยอมแพ้ก็ได้ <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะ ตายเถอะนะ เอาเขาไม่มีเร่ง turn เลยฮะท่านผู้ชม นี่คือต้องรอให้คริสเขาปักเดทมาเหรอ กดออกเลยได้ไหม <laughs> กดออกเลยได้ไหมขี้เกียจดูแล้ว หรือว่าจะปล่อยให้เทโอเราสับทีละ200จนตายก็กระไรอยู่นะฮะ โอเค ป่าเราฟิตจริงๆ ป่าบอกอย่าเพิ่งถอดฉันออกจาก meta นะ โอเคเดทไหมโอเคสับมาอีกทีหนึ่งให้สับคริส ฉันอยากจบเกมแล้วโอ้ยโดนไปดอกหนึ่งนะฮะ โอ้โหฟิตฟิตสุดๆฟิตสุดๆเอาฮิวอีกต่อครับ ล้มสิ ประแท นายสู้พวกเรามามากพอแล้วเราให้นายพักผ่อน พักเถอะ <laughs> พักเถอะ เอา เพื่อลูกเพื่อเมียข้าทำได้ เพื่อเอส ไม่เกี่ยว จนอีวานบอกกูตื่นมาก็ได้ ยังอุตส่าห์เร่ง turn เขาอีก จะ <laughs> ฟิตไปไหนนี่ดูขนาดประดับช็อต6ดาวผมติดเอานะเมื่อกี้ทำไมรินไม่ติดเนี่ย ถ้ารินติดชนะไปแล้วอ่ะโอ้โหคารินเขาจะไม่ได้ชุบนะฮะ โอเคอะฮิวอีกอ่ะ นอนเถอะนะคนดีพี่โอยังทะลุไปรอบที่4 <laughs> ทะลุไปอีก อ่ะฮิวอีกเอาไปโอเค นอนนะ โอ้ในที่สุดก็ได้พักผ่อน แพ้ <laughs> ก็ได้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
Grant me your
โอ้เจอลีดคารินอีกแล้ว
and strength.
จริงๆผมอยากลองกับทีมถึกเยอะๆนะจุดนี้อยากจะดูว่ากล้าหาญผมจะเทพซ่าแค่ไหนโอเค นี่แหละฮะ meta เลยนะไม่ใช่นี่หว่าเขาใช้คาม่านะครับ เป็นทีม speed อันนี้ถอดคาม่าเพราะว่าเขาดึง speed กันนะฮะ คือเหมือน damage มันล้นแล้วท่านผู้ชมตอนเนี้ยนะก็เลยเอา speed สูงกว่าโดยการถอดคาม่าแล้วก็ใส่เทโอแทนนะฮะ ทีมเดียวกับผมเลยแค่เปลี่ยนสไปซ์เป็นเอลิเซียนะเมื่อไหร่ผมจะมีเอลิเซียเนี่ยโอ้ยโดนครีมาเนี่ยไปแล้วฮะลาก่อยโชคดี โอยูริยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอ้ บอบบางเหลือเกินแม่นางน้อย โอเคยูริเขาก็ตายเกิดไปแล้วฮะโดนอีกหนึ่งทีหน้ามืดตามัว โอเค โอเค ยูริลงไปนอนอีกแล้ว <laughs> ชีวิตมันช่างเศร้าเอายังไงแล้วมันอะไรกันนักกันนะ มันจะสิ้นซากเอาโหชิบหายแล้วครับ โดนเขาอันติมา ตัวอะไรโดนวะนั่นน่ะ โอ้ยแทโอผมติดอัมพาตอัมพฤกษ์กึกกึกกึก เตะมั่งไม่โกงอลิเซียน่าจะบินนะจุดนี้ขอหน่อยเหอะติดชาไปหนึ่งนะฮะเหลือคาม่า โอ้โหเร่งเทิร์นมาแทโอผมบินเลยแบบนี้รินผมโอ้โหไม่ตายโคตรโกง <laughs> <laughs> ยังพูดไม่ทันขาดคำมันเบิ้ลผมจบไหมล่ะ จบไหมล่ะ ฮามาว่ายังไงไม่โดนเว้ยไอตี99ใส่วิปเปอร์โอ้เตะกระแทกหน้าเข้าไป หลบไม่ได้ใช่ไหมหลบไม่ได้เอ้ยชิบหายแล้วว่าเขาชิบหายคุณผู้ชมเขาจะหมดแล้วนั่นไงสวยแล้วฮะ ใครจะจบไม่จบเอาแล้วฮะเหลือแค่เตะกันโดนไหมแค่นั้นแหละมาเอะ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 ไว้รอบทิศมวยไทยในบดาโอ้ เฮ้ย ทฤษฎีนะครับกล้าหาญฝั่งตรงข้ามจะเก่งกว่าเราเสมอนะครับจบข่าว <laughs> อะไรวะ แม่ ง
Grant me your serenity and strength.
โคตรเซ็ง ไปต่อไม่ยอมหรอก ชนะได้ก็แพ้ได้แพ้ได้ก็แพ้ได้เอ้ยผิดอลิเซีย40เจ้าหามาแต่ใดกัน แบ่งมาให้ข้าสักตัวแล้วสไปออกทำไมเนี่ยแบบหมั่นไส้นี่นะอลิเซียแกมาแย่งหน้าที่ฉันฉันตก meta เลยฟาดหน้าเข้าไปโอ้โดนอีกแล้วชิบหาย ไม่ขอร้อง please please ยูริยูริ please อย่าเพิ่งตายยังไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ใส่ยูริใช่ไหม โอ้โหกล้าหาญคนนี้มัน skill ดี skill ตบเอา สิ้นซากไหมล่ะเฮ้ยเขาพร้อม ulti แล้วเหรอเดี๋ยวดิชิบหายโอ้โหกล้าหาญผมมึนไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม โอเคอ่ะ น่า GG เลยฮะเกมนี้ ตัว damage หลังผมยืนหัวหมุนอยู่นั่นน่ะ แล้วจะเล่นยังไงยูริไม่ออกเลยเหรอเอามารีวิวด้วย โอ้โห Starfall อีกเอาเข้าไป fix damage นะฮะแถมเพิ่ม cooldown โอเคอ่ะโชคดีเลยจุดนี้ เอ้ยฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้มาอีกแล้ว เลือก ให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า โอเคไทโออย่างน้อยก็เก็บอลิเซียเขาได้ตัวหนึ่งครับเลือกเข้าไป รับอะไรอีกไม่เอาแล้ว โอ้ยจบไปนานแล้วไม่ต้องตี มันอะไรนักหนาลูก คามา จงรับรู้ซะความแตกต่างของพลังนี้ โอ้โหลาก่อยโชคดี กาหารบอกยังไม่ได้เล่นเลย ไปไม่ได้ เออ รับทุกอย่าง ยังไงเล่าว่าไงเล่า อ๋อสับไปโอเคติดเดทครับผม โอเคเร่งเทิร์นด้วย ยอมก็ได้คนดี ที่ชนะที่แพ้มากี่ตาแล้ววะเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมาติดอยู่4,300อีกแล้ว
Grant me your serenity
น่าจะเกมที่7แล้วฮะเกมนี้
and strength.
ยูริลูกช่วยออก skill ได้ไหมเพิ่งออก awake ไปครั้งเดียวเองเตะเข้าไป เตะเข้าไปอีกทีกระแทกหน้า โอ้โหพูดก็ออกปั๊บ fix damage กินเข้าไปโอ้โหไม่โดนใครแล้วเพราะเขามี Void Shield เอาเฮ้ยตีมาตีกลับไม่โกงโอ้โห skill บนมันเกิดขึ้นเร็วมากท่านผู้ชมยังพากไม่ทัน ตีเข้าไปโอ้โหก็หาเขามึนไปแล้วฮะจุดนี้ โอ้โหโอ้โหมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ damage มหาศาลเหลือปะแทตื่นมาใช่ไหม ซิงเกิล bye bye น้องอลิเซียสไปบอกฉันยังอยู่ฮ่อ ไม่ตายครับไม่ตายปะแท ติดต่อเข้าไป40ใช่ไหมกหารจะเก่งมาจากไหน สุดท้ายมันก็ดวงทั้งนั้นน่ะ ลาก่อยอีกสักทีจะเป็นไรฉันแค้นแกมานานแล้วขออีกสักแปะหนึ่งแปะเข้าให้ เป็นไปได้สิ โอ้โห จะบ้าตายลุ้นชิบเป้งเลย ศักดิ์ศรีจริงๆจุดนี้ ศักดิ์ศรีที่ไม่มีเอลิเซียครับผม ไปต่อ
Grant me your serenity and strength.
นี่มันทีมถึกหรือเปล่า ลีดคารินมาแบบนี้โอ้โหยังเป็น speed อยู่ฮะ meta ใหม่มาจัดเต็ม กล้า32อารี32แล้วมันเตะยูริผม ฟาดหางเข้าให้โดนแรงขึ้นอีก 50% ครับผม
Well, aren't you
โอ้ยโดนเร่ง turn ชิบหายแล้ว ยูริผมพร้อมแล้วโอ้ยได้ skill ulti แล้วไปเลย fix damage โดนเข้าไป เพิ่ม cooldown ด้วยผมได้ตีต่อแน่นอนครับจุดนี้ กระแทกเข้าไปเอลิเซียตายเถอะนะเฮ้ยโอ้โหมันเร็วมากมัน20วิมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ สับเข้าไปตายซะเก็บหลอดใหม่นะจ๊ะเอ้าตายเลยนี่หว่าลาก่อย เร่ง turn เข้าไปเร่งทำไมก็ไม่รู้ครับผม โจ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 อลิเซียเดนติยังเนี่ยเสียวจังเลยโอ้กล้าหามัน ulti ก็โอ้โหช็อตไปแล้วฮะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะทนความรุนแรงของ skill กล้าหาญได้ไหม โอเคเหลือ3ครับผม รับไปดิทะลุ buff ด้วยอลิเซีย ไม่ได้กลางแล้วจุดจบ โอ้ชิบหาย 1-1 แล้วฮะจุดนี้แถวหน้าผมตาย2เลย เอาเว้ย มาแอเงี้ยแอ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 เงี้ยแอแอตีศึกมวยไทยศึกเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงส่วนมวยลุมพินี โอ้ยชิบหายแล้วทะลุ buff มา เอ้ยก็ผมเพิ่งมี ulti เนี่ยโอ้โหแต่ว่าชิบหายแล้วว่าชีวิตผมหมด ขอร้องขอร้องชานะชานะชาชัก ชาน้ำเย็นชาไม่ติดบ้าปะเนี่ยโอ้ ไม่ติดคุณผู้ชม มาวอยหมดแล้วมาใครเตะหน้าแหกทำไมไม่โดนวะ มวยไทยลุมพินีเจ็ดสีมันนี่จะแสง อะไรวะ จะตบไปวันนี้ อ๋อ เฮ้ย โอเค จบโอ้ โอ้โห เข่าลอยทีเดียวหน้าแหกเลยคุณผู้ชมโอ้ my goodness โอ้โหมันจะยื้อไปไหนวะเฮ้ย นะ
Grant your serenity
แม่ โคตรลุ้นในขณะเดียวกันก็โคตรเบื่อครับ
and strength.
<laughs> เตะมิสกันไปไหน ทฤษฎีคือกล้าหาญฮะ โอ้ เกิดอะไรขึ้น
Am I the one you desire?
โอ้โหชนะไปแล้วครับผู้ชมโหแมตช์นี้ สูสีมากๆครับรู้สึกตื่นเต้นมากนี่ผม อะไรวะงงเกิดอะไรขึ้นชีวิต
Grant your serenity
ใครก็ได้บอกผมที
and strength.
โอเคน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะ อีกตาก็ได้วะ
Am I the one you desire?
รู้นะว่ามาปั๊มดันเจียน
Target
เปลืองบี้ไหมเนี่ยแทนที่จะได้จบ ไอ้บ้าเอ้ยโอเคปรากฏแพ้อีกหัวร้อนอีกอลิเซีย40นี่มันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วยบอกหน่อย โอ้เขาใส่แหวนวอลชิลมาด้วยฮะ รับอีกแล้ว รับเละจริงๆทะลุบัฟ เอ้ยเขาพร้อมอันติแล้วเหรอเร็วไปปะ อุส อุสอุส อุสอุส ชิบหายนะครับโดนอันติแล้ว หน้าแหกกันทั่วหน้าทีมผมลาก่อยโชคดีตีตีมีชัย แปะเข้าไปโอ้โหติดมือไปแล้วครับโชคดี skill คริสี่เป้า skill นี้เป็นยังไงบ้าง โอเคเก็บได้2จุดนี้อลิเซียเขายังไม่โดนนะฮะ
On your actions.
โดนแล้วแบบนี้ สับ1สับ2เอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเดี๋ยวขอยูริบอกออก skill แป๊บฟาดหางเข้าไปโดนแรงขึ้นนิดหน่อยโอเคกล้าหาญตายเอ้ย อย่าตายเลยยูริตายอีกแล้วเหรอ ไม่เกิดแล้วด้วย เอ้าไทโอเอ้า ไปหมดแล้วฮะ โอ้ยโดน ulti ทิบหายแล้ว เหลือกล้าหาญพี่กล้า พี่กล้า พี่กล้าอย่าเพิ่ง ulti ได้ไหมชิบหายแล้วเขากัน เขามี debuff กันแต่มันกระแทกมันเลย โอ้รินครับไปนะฮะลาก่อย โอเคครับจบเลยฮะ GG ยอมเป็นข้าวมันไก่ บ้าที่สุด ไม่ยอมจะจบแบบนี้ไม่ได้ นี่เล่นมายูริออก skill เบจิต้าเนี่ย
And strength.
จะบ้าตาย ยูริอลิเซียนี่มัน meta ใหม่ New World เอาเขาใส่คาม่ามาด้วยแฮะ ไม่เอาเทโอมาเราขอออกก่อนแล้วกัน ทะลุ buff เข้าไปอลิเซียเหลือ1ไปแล้วฮะ ไม่เตะอีกทีวอยชิวหมดยังเนี่ย ทะลุ buff มาโอ้โหถลุงวอยชิวสุดๆสับเข้าไปอีกทีนึงน่าจะหมดแล้วนะฮะไปแล้วฮะเร่ง turn ครับผมล่วงมาแล้ว1คาม่า เฮ้ยเดี๋ยววันติแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวดิ ไม่ตายใช่ไหม อะไรแล้วพี่กล้า เอามั่งเตะมาเตะกลับไม่โกง เจ้าสีกรุงอโยธยาฟาดเข้าให้โอ้เรียบร้อยครับผมเก็บไป3เลยนะฮะ ยูริเกิดขึ้นมานิดนึงโอ้โหกำลังเดี๋ยวคือเป่าเก็บเป็นเงี้ยเหรอ อุ้ยจะตายแล้วไม่เอาอย่า น้องรินแบบนี้ นี่มันเป้านิ่งฟาดหางเข้าให้โอ้โหมีการใส่ก้นด้วย <laughs> ใส่ก้นน่ารักคุณผู้ชม โอ้เกมสุดท้ายผมน้องยูริรอดโคตรปาฏิหาริย์นะเป็นไปได้ยังไง <laughs> โอ้ยโอเคคุณผู้ชมนะครับก็น่าจะสิ้นสุดลงประมาณนี้นะฮะนี่ล่อไป10กว่าเกมแต่แรกว่าจะกดทีละ10เกมนะท่านผู้ชมนะโอเคแวะมาดูของก่อนจบนะฮะ ผมยังคงใช้สไปซ์อยู่นะครับเพราะว่าไม่มี อย่าง <laughs> ที่บอกครับไม่ได้เซียเลยนะฮะก็ใส่2 speed นะครับ2เลือดเหมือนเดิมนะประดับผมใส่เป็นเลือดนะฮะ gem ก็ตามนี้เลยนะฮะ ท่านผู้ชมที่ดูไม่ทันก็ pause เอาอ่ะมาดูยูริ
The one you desire?
Am I the one you desire นะฮะ top speed เช่นเคยนะครับ2ลูกเลยนะฮะแล้วก็เลือด2อันนะครับประดับเป็นประดับสถานะนั่นเองนะผมใส่เป็นช็อตไว้นะครับแล้วก็ gem นะฮะผมใส่เป็นจุดอ่อน damage แล้วก็ crit damage นะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่า gem เนี่ยนะครับใส่ได้หลายแบบมากๆนะฮะ ที่ยืนพื้นอันนึงควรใส่แน่ๆก็คือ gem จุดอ่อนนะครับอีก2อันเนี่ยคุณผู้ชมจะใส่ damage crit damage ใส่ crit rate หรือใส่เคาน์เตอร์ก็ได้นะฮะหรือใส่เคาน์เตอร์ขอโทษผู้ผิดใส่บล็อกนะมี4อันนะฮะที่เขานิยมใส่กันก็คือ damage crit damage crit rate แล้วก็บล็อกนะครับเพื่ออาจจะชอบให้แบบกันยูริตายอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดี <laughs> มันนิ่มไปนะครับก็ตอนนี้นะฮะยูริผม40 บวก 10เรียบร้อยนะฮะเลือดอยู่ที่ 8,000 นะฮะตบ 3,100 นะชอบมากๆนะครับ speed ปาไปถึง87เท่าไทโอเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะ กระหายแน่นอนนะครับ2 speed นะฮะแล้วก็เป็น2เลือดจัดไปนะฮะผมใส่ประดับจุดอ่อนนะครับอีกอย่างคือประดับ crit damage จะได้เหมือนกันนะฮะเอาไว้กระแทกแรงๆเนาะนะครับแล้วก็ gem ผมใส่ตามนี้เลยนะฮะรินก็เหมือนเดิมครับ2 speed top นะฮะ
Grovel beneath me.
แล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์ครับ2อันครับผมนะประดับเป็นสถานะนะฮะผมใส่เป็น stun ไว้นะครับแล้วก็มีจุดอ่อนเคาน์เตอร์แล้วก็ crit rate นั่นเองcrit damage สินะฮะท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นเทโอนะครับเป็น2 speed นะครับตามนี้เลยนะฮะ2เคาน์เตอร์เช่นกันนะครับแล้วก็มีประดับสถานะผมใส่ช็อตไว้นะฮะแล้วก็ gem ตามนี้นะครับโอเคคุณผู้ชมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความสนุกสนานกับซีรีส์ Arena มามันกันอีกเช่นเคยนะครับและยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้รอบนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะคลิปดีๆมันๆจากเกม Seven Knights และเกมอื่นๆได้ในช่องของ AD-AOF TV กับพี่ออฟคนเดิมคนนี้ต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับตุ๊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 